ฝรั่งเดินเดิน อ่าทีมเดินเกมไม่ค่อยดีนะมันทุกเกมละมั้ง เอ้า นี่อย่างวะ เอ้าเวรรายการนี้ไม่มีการให้บริการในประเทศของคุณมันปิด มันปิด ชมิดา ไปโลดชมิดา กดอะไรไม่รู้มันบอกว่าบริการนี้ไม่มีในประเทศของคุณ ออกนอกประเทศนี่ เฮ้ย ใช่ไง stream ในเอา YouTube เดี๋ยวเก็บไว้ไงเวลาทำงานนั่งดู ความหัวร้อนของตัวเอง พี่แรมเมื่อไหร่จะมาวะอ๋อสี สีเขียวกับสีไอ้สีฟ้ากับสีแดงเว้ย น่าจะใช่นะ เฮ้ยมันใช่ฟรีเหรอ ใช่ไหม ฮะออย เนอะ สีฟ้ากับสีแดงให้ฟรีเปล่าวะ ให้ฟรีโอเคเลยนะ เออ น่าจะใช่น่าจะใช่สีไอ้นี่สีสีฟ้ากับสีแดงอะออยโอ้ว่าโอจะเล่นอ่าพี่แลมโบ้เหรอพี่ ร้านจะเอาแลมโบ้ไปสู้ โอเค อัปเดตอะไรอีกอ่ะ แอปอะไร เหรอ ไม่เอาไม่ใส่อะ บอทปลอมอีก อืม ได้ทำภารกิจมาไม่ค่อยได้จะไอสู้เลย ตัวอื่นน่ะ ใครวะเนี่ยมียกป้องให้ ขอบคุณนะขอบคุณ ใช่ปะ ขอบคุณมากๆจ้า ตะดันตะดัน ตะดัน ไปยัง กำลังโหลดอยู่ใช่ไหม อ่าทาราทาราทาราสถาปจีนไม่มีเว้ย มันไม่เข้าเลยมั้งเนี่ยเมื่อไหร่ว่าทารา ทารามันเปลี่ยนชื่อวะ โอ้ถ้ายกขนาดนั้นแล้ว กดเล่นไปเลยปะ เออยกแล้วเบาๆเสียมารยาทจ้ะ โอ้โหไม่ได้เลยอีแว่นรู้เหลืออีกวันเดียวเองวันเนี้ยวันเนี้ยต้องกดแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะ แต่จริงก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะไม่ค่อยได้เล่นนะนะ โหลดเข้าทำไมนานจังวะ เออไประบาย ปะทูเหรอจ๊ะ เออปะทูหายไปไหนวะ วันนี้ปะทูไปตายที่ไหนฮะเขาพี่ไปเออเกม ของกาลีน่ามาไปเล่นกับน้องใครก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งอะน้องไอเนี่ยน้องอะไรน้องน้องเฟรมกับใครไม่รู้อีกคนหนึ่งอะเออ อย่างมันเลยฮะ พี่ตายตัวแรกตลอดเลย ไปกับปะทูพี่จะพี่จะได้ เอ็ม วี พี ตลอดนะ เออต่อให้ตายต่อให้ตายพี่ยังได้ เอ็ม วี พี เลยเห็นแล้วเห็นแล้วทำไมไม่ทักฮะ โอ้ไม่ชอบเจ้าเฟรมอีกแล้วเหรอ มันคอมเมนต์อะไรกันวะ คอมเมนต์อะไรกันหรือเปล่าฮะ เห็นแล้วไปไหนมา เออ เห็นเหรอ เข้ามาดูเฉยๆ มีเข้ามาดูเฉยๆด้วย แล้ววันนี้ไปเล่นกับแฟนมาสนุกมา อืมทาราไม่มา ช่วงนี้ไปเล่นเกมอะไรฮะ ไม่ได้เล่นเออเล่นกับเพื่อนก็นั่นนะ คนคนไหนอีกอะใช่คนที่ เออปะทูชวน มาเล่นโมบายลีเจนหรือเปล่าฮะ ใช่ป่ะ เอาเข้ามาอย่างวะเนี่ยทำไมมันนานจังวะ เอาออยมันไม่เข้าอ่ะกูก็รออยู่เนี่ย
ก็เพิ่งจะอัปเดต
โอ้ย
ไอ้ค่ะ
เห็นจะจ่าเลย
เห็นอะไร
โอ้ยมึงรีบ รีบกดเลย
อะไรก็เพิ่งกดเปิด เมื่อกี้มันไปอยู่ใน
เดี๋ยว
นั้นอยู่
ใช่ อาร์ วี อ๋อไปเล่น อาร์ วี ทำไม Mobile Legends มันเป็นไรถึงไม่ไปเล่นเนี่ย เลิกเล่นไปแล้วลบไปแล้วอย่างนี้เหรอ อ๋อ เขามีเอ่อไอ้ปืนใหม่มานี่ปะทูไปเล่นยังไปเล่นแล้วไง Mobile Legends นะอ๋อ เมื่อไหร่ปะทูจะขึ้นตั้งนานมันเล่นทุกวัน วันละกี่เกมวะเนี่ยแม่งมันมันไม่มีอะไรทำไม่ไม่ขี้ไม่เยี่ยวบ้างเหรอฮะเล่นอย่างนั้นเล่นขนาดนั้น ฮะเหลือเวลาไปขี้ไปเยี่ยวตอนชาร์จแบตอย่างเดียว โอ้ตายแล้วปะทู ขี้จะแข็งนะเหมือนในเด็กที่ออกข่าวอ่ะ ที่ขี้อยู่ในลำไส้อะมันจะแข็งอยู่ในลำไส้นั่นหนูนะ เออในเกมนี้มีเพื่อนเป็นเจ้าปะทูนี่มันหายไปไหนวะ อ๋อมันลบไปแล้ว หนึ่งวันเล่นสี่เกมไงโอ้โห โอ้โห วันวันเว้ยมันไม่ทำอะไรเอาเวลาไปเออเดินเล่นไหม เนี่ย เอาเวลาออกกำลังกายไหมที่บ้านแถวบ้านมีชายหาดไหมฮะ สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้โอ้โหอันนี้มันเดินเล่นมันเดินไปตามช่องอ่ะหาว่าเดินเล่นโอ้ตายแล้วปะทูเอ้ย ไม่อะไม่ออกกำลังกายด้วยเอ้ย ขาจะรีบเอาเด้น่ะ โอ้โหไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นเกือบอาทิตย์สองอาทิตย์ต้องยิงใครไม่ค่อยจะได้เลยโอ้เซ็งอะ ตายแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย อ่ะแล้วชวนไม่มายังโหลดไม่เสร็จอีกเหรอ
เสร็จแล้วคุณไปชวนใครล่ะ
ชวนออยอ่ะเนี่ยนี่นาตาจ้าเนี่ย
ชวนมาดีๆมันยังไม่ขึ้นเลย
เอาเหรอ เอาเอากดผิด ชวนไปสิบรอบแล้วไปดูในสตรีมได้ ไปละเดี๋ยวแม่ตื่นมาด่าผมอีกอ้าวจะมาด่าทำไมล่ะฮะปะทูไม่ได้พูดนี่เขาไม่ได้รู้หรอกแม่ตะไหลเวลา รีบไปไหน
ไหนยังไม่เห็นมีใครมาชวนเลย
เข้าเกมผิดออกก่อน
โอ้โหแต่ละอย่างของมึงนี่นะ
เข้าเกมผิดเดี๋ยวออกก่อนแป๊บนึงออกมาแล้ว
ไปเข้าเกมไหนอีกน่ะ
อืมไม่เข้าเกมเดิมไม่แหละแต่เข้าไปบอกว่าต้องนอนตอนเที่ยงคืนถ้าเลยโดนตีแล้วแม่เคยตีไหม เออ ถ้าเลยโดนตีอ่าปลาทูต้องไอ้นี่แล้วหนู อ่ะมันทำไมมันเชิญไม่มาหรอวะน่ะ
มันขึ้นที่ไหนล่ะ
เอาออยเปิดห้องไป คนละเวอร์ชันเนี่ยเหรอ นี่ยังโหลดไม่เสร็จลบเหรอ
ลบที่ไหนไม่ได้ลบนี่
โอ้โหถึงว่ามันเชิญไม่ได้มันคนละเวอร์ชันโหลดก่อนโอ้กูว่าแล้ว เป็นลบหรือเปล่า อืม โอ้กูว่าเชิญไปชั่วโมง โอ้ยไปไหนไปไหน เอ้ยตายแล้วมาแป๊บเดียวเอง
เอาเขาจะไปนอนอีนี่มันก็จะให้เขาอยู่ทำตัวบ้าหรือเปล่า โดนตีมันไม่ได้ไปเจ็บกับเขาด้วยนี่
เอ้ยอย่าเพิ่งไปดิโอ้ตายแล้วทิ้งกันเฉยเลยเฮ้ย โอ้ตาย เด็กเปรตเนี่ย
เรียนออนไลน์อยู่ไหม
ไม่เรียนแล้วมั้งสงสัยจะออกจากโรงเรียนแล้วปะทู
ออกมาทำอะไร
ออกมาเล่นเกมเป็นอาชีพมั้ง ไปไปไปเออ <laughs> น้องทีไล่เจ้าปะทูไปแล้ว <laughs> ไล่ปะทูรำคาญใช่ไหมเออ อ้างว่าแม่ตีอะ อายุแม่งสิบสี่อายุต้องสิบสี่แล้วโอ้กลัวแม่ตี กูนี่ สิบสี่สิบห้าเด็กโคงแล้วมั้งนั่นน่ะ ขนขนขึ้นแล้วมั้งเอ้ย
แม่จระเข้ฟาดหางใส่
ขนมันขึ้นแล้วนี่มากลัวแม่อีกโอ้ตายละ อืมโรเซยังเนี่ย นานเลยอ่ะ กูว่านานนะชั่วโมงกว่านู่นละมั้ง
อันนี้ห้าจีโหลดแล้วเนี่ย เหลืออีกสามอัน
เดี๋ยวสามเหรอ
ไปตั้งค่าอะไรก่อน
เหนื่อย
เหลืออีกอัน
เดี๋ยวก็รีบไปละมันค้างไว้เฉยๆคุยกับฝรั่งก็ไม่ได้คนละเซิร์ฟกัน ดึกๆงี้ตี้ วาย ที ลงไหมวะ เออ วาย ที เก๊ วาย ที แท้ก็ไม่รู้ เอาเหลือคนนึง ใครผู้ใดนี่ ที เอ็น ที ที เอ็น ที เอ็น ที นี่มันแปลว่าอะไร
อะไร
เทน เทนนะ
มาเทนหาอะไรล่ะ ที เอ็น ที ที วี น้องที
ใช่ไง มีทีวีด้วยเหรอ มีช่องของตัวเองเหรอ
เขาก็มีช่องมีชแนลของเขามั้ง
มีชแนลด้วย โอ้ ตาย มีจริงเปล่าวะ
ก็มีอยู่แล้วมั้ง
เดี๋ยวต้องติดตาม โอ้ล่ะต้องค่อยไปติดตามเจ้ะ ติดตามแอบดู น้องทีมจะบ่นไหมอ่า ตี้อันดับสูงสุดมันตี้อะไรวะ เฮ้ย ทำไมแคนเราทำไมมันไม่ขึ้นคำว่าโอลานนำหน้าวะ เออ ตี้โอลานนั้น ไม่มีเลย ตายละ เอ้ายังมีคนอยู่อีกนะ ผู้ใดวะเนี่ย เข้าเข้าออก นานนานไม่ได้ดูหรอก ไม่ดูฝีมือโอลานหรอกฮะ ไปนอนซะปะ เออ เด็กพวกนี้นี่ นานกูอุตส่าห์สตรีม โอ้ยกะจะเปิดเข้ามาดูเลย ทีนี้ดูวันหลังก็ คงจะเลื่อนแล้วมั้งนี่ อ่ำอ่ำอ่า บี อาร์ สอง มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย อยากได้อันนี้ อยากได้อันเนี้ย แต่เราได้ซามูไรแล้วนะ ฮัลโหล motherfucker เหนื่อยใจ
ได้แล้วมั้งคะเดือนนี้
ยัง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  ทลามันเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า แค่นั้นนะมันไม่ขึ้นอ่ะคำว่าเพื่อนของคุณเปลี่ยนชื่อหรืออะไร ขึ้นไปดูนะ เข้าไปดูอ่าตรงนี้ก่อน อ่ะขึ้นแหลงไอ้นี่แล้วนี่หว่า
เพื่อนจะ แล้วเหรอ
เออขึ้นไปแล้ว
เป็นอะไร
เพลง
หืม
ยังไม่ได้โอ้โหโคตรนานเลย
ก็เหลืออันนี้อันเดียว
โอ้เราก็ไม่บอกว่า
ก็ไปก่อนไปรีบก็ไปก่อนไป
นานนะหรือกี่อัน
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเดียว
เออ กี่ไม่บอกเอ้า
ก็ออยบอกแล้วว่ามันเหลือสามอัน
แล้วดูหน้าแต่คนไม่อินเดียทางนั้นกูมาเซิร์ฟอินเดียป่ะวะ
นะ เพื่อนโอนเหรอ
ไม่ใช่คนที่เล่นด้วยเมื่อวานอ่ะ
ไม่เคยเล่นเหรอ
เนี่ย
เออมันไม่รู้ร้อนรู้หนาวแล้วโควิดแล้วทำอะไร
โอ้ยตายแล้ว เล่นหนึ่งร้อยเอ่อสามสิบหก เอ็ม วี พี สี่สิบเก้าเอ่อ ชนะน่าจะสิบสี่ครั้งโอเค เลเวลเท่าไหร่จ๊ะหกสิบหกเออ ไปดูอะไรกันนะ โอ้โหนี่ไม่ได้เล่นเลย ปุ๊บปุ๊บ เอ็ม วี พี หนึ่งร้อยกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เอ็ม อ่าชนะ เจ็ดสิบ ได้ที่หนึ่งเหรอ แล้วเจ็ดสิบเลยเหรอ ว้าว ก็จะย่อยอะเนี่ยแหม อ้าวแล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ ทีนี้มันทำไมมันขึ้นวะ ยังไม่อีกยังอีกยังอีก ว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกมันเหลืออะไรวะเนี่ยสามสี่อันเนี่ย เดี๋ยวก็ได้อะเนี่ยเออตาย น่าจะโดดลงเมืองไอ้นี่เปล่า ใช่ไหม โดดลงเมืองสีทองเปล่าวะใน บี อาร์ ก็โดดไปแล้วนะ
จะเก็บทำไมล่ะ อันนี้มันไม่ได้เป็นอันหลักของเรา เก็บแค่ในของเซอร์การีนาก็พอแล้วตัวละครเรายังไม่เก็บเลย
โอ้ในเซิร์ฟกาลีน่านะ ฮะ
ก็ขนาดตัวละครเรายังไม่เก็บเลยเซิร์ฟเนี่ยจะไปเก็บทำไม
ไอ้กาลีน่าเก็บไหม
เก็บ
อีสีม่วงเก็บไปยัง
อันนั้น เอาหลับยัง
ตัวสีม่วงอ่ะ ชุดอย่างสวยเลย
ทำไหมล่ะ
ไม่ทำไม่ชอบมีเยอะแล้ว
ก็ต้องเสียเวลามานั่งเล่นอันเนี้ย ต้องมาโหลดอีก แต่ของการีนาได้เล่นแล้วเนี่ย น้ำโคตรเลย โลวงตลาดแล้ว
อีกนิดนึงกั้นใจเอาอีกนิดนึง ใกล้แล้วใกล้โหลดเสร็จแล้ว
ไปโมบายลีเจนให้จบที่สองตาสามตา
เอาเป็น Mobile Legends อีกแล้วจบสองสามตาดาวรถสองสามดาวอ่ะ
ไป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 
โอ้ยตาย มันอยู่ในห้อง ฉันอยู่ในห้องรอเนี่ยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้
เร็ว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 
มันนี่อยู่เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค อะเด อะไรของมันนะ แล้วมันกดอะไรน่ะ
ไม่เข้าหรอกแคน
ฮะ
มันเหมือนแนะนำให้เข้าแคน
ใคร
ในระบบเกมอ่ะโอ้ยเนาะ มึงก็รีบรีบเถอะถามอยู่นั่น
มันไม่ได้เนี่ย
เจ้าปัญหาซะเหลือเกิน
อะไรวะทำไมมันไม่ได้วะ
งั้นก็ไปกาลีน่าก่อนไป
นั่นกดเข้าห้องแล้วก็ไอ้นี่ดิ โอ้ยกูปากาลีน่าอีกละ
แคนอะไรวะ
โอ้มันจะไปเข้าทำไมแล้วไปกดเข้าแคนทำไมแล้วกดเข้าห้องแล้วก็
รู้แล้ว
เชิญเลย
มันเป็นนี่ไง
ทำไมมันเชิญไม่ได้
เวอร์ชันอะไรวะ คนละเวอร์ชันกันโอยังไม่ได้อัปเดตอีกเหรอ
อัปเดตไปแล้วเนี่ย
อัปเดตของแท็บปะ
ไปดูกันนะ
มันไม่ใช่ไปอัปเดตของอันอื่นนะ
โอ้กูว่าละกูไม่ได้อัปเดต
เออนั่นไง
อืมอัปเดตของอะไรนะ
แท็บ
โอ้ยกู ปิด stream